มาเด้อพี่น้อง มาเก็บหมากเล็บแมวนำกันเนาะ หลายหลายพี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง หมากเล็บแมวคูหนองเนาะพี่น้อง คูหนองสุกคนแป้นเนาะ เห็นบ่น้ำพี่น้อง เก็บหมากเล็บแมวนะพี่น้อง หวาน หวานหวานพี่น้อง เล็บแมว พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อน สุกเต็มต้นเลยพี่น้อง มาเลี้ยงงัวเนาะ ก็เลยมากินหมากเล็บแมว เก็บกินอยู่ต้นเลยพี่น้อง ครับ ครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพให้ดีเด้อครับ ลางต้นก็บ่ดกพี่น้อง ลางต้นก็ดก ต้นนี้บ่ค่อยดกพี่น้อง ลองซิมเบิ่งว่าสิหวานบ่เนาะ พี่น้อง หวานคือกัน ขนาดบ่ดกดิ หวานเฉย แซ่บแซ่บ โอ้ย ลมพี่น้อง ลมหนาวมาส่ง ต้นเก่าน่ะมันดกคักพี่น้องเอ้ย เนี่ยต้นนี้ล่ะต้นเก่า ดกคัก พู้นน่ะพี่น้อง แต่ว่าลางหน่วยก็ดิบ ลางหน่วยมันสุกบ่พร้อมกัน
งัวกะปล่อยเลี้ยงบ่ได้ล่ามเด้อพี่น้อง สิฟ้าวไปหางัวเด้อพี่น้อง ไปไกลบ่ได้ดอก ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
พี่น้อง ไปกันแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้แล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ